การปล่อยวางคือศิลปะในการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ยากลำบากในชีวิต และก้าวผ่านมันไปด้วยความสงบและมั่นใจ เราทุกคนเคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่าชีวิตไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง หรือมีความทุกข์ทรมานจากเหตุการณ์บางอย่าง ที่ทำให้รู้สึกว่าถูกกักขังอยู่กับความรู้สึกนั้น การปล่อยวางจึงเป็นกระบวนการที่สำคัญในการหลุดพ้นจากพันธนาการทางจิตใจและการเรียนรู้ที่จะมองโลกในมุมมองใหม่ ความสำคัญของการปล่อยวาง การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการละทิ้งหรือยอมแพ้ต่อสิ่งที่เราเผชิญอยู่ แต่เป็นการยอมรับและปรับตัวต่อสิ่งที่เกิดขึ้น การยึดมั่นอยู่กับอดีตหรือความคาดหวังที่ไม่เป็นจริง อาจทำให้เราไม่สามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้ การปล่อยวางช่วยให้เราละทิ้งความทุกข์ใจและความผิดหวัง พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้กับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิต วิธีการปล่อยวาง หนึ่ง การยอมรับ การยอมรับว่าเราควบคุมทุกอย่างในชีวิตไม่ได้ เป็นขั้นตอนแรกของการปล่อยวาง สอง การเผชิญหน้า การเผชิญหน้ากับความรู้สึกและความคิดที่เกิดขึ้น โดยไม่หลีกเลี่ยงเป็นสิ่งที่จำเป็น สาม การมองโลกในแง่ดี แม้ว่าเหตุการณ์บางอย่างในชีวิตจะไม่เป็นไปตามที่หวัง สี่ การดูแลตัวเอง การให้ความสำคัญกับสุขภาพกายและใจ ผลลัพธ์ของการปล่อยวาง เมื่อเราสามารถปล่อยวางได้ เราจะพบว่าชีวิตมีความสุขและความสงบมากขึ้น ความสามารถในการรับมือกับปัญหาและความท้าทายจะเพิ่มขึ้น และเราจะมีพลังในการก้าวไปสู่สิ่งใหม่ โดยไม่ถูกขังอยู่ในอดีต การปล่อยวางจึงเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาตนเองและการสร้างอนาคตที่ดีกว่า การปล่อยวางไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นทักษะที่เราสามารถฝึกฝนได้ และเมื่อเราสามารถทำได้ เราจะพบว่าชีวิตของเรามีความหมาย และเต็มไปด้วยความหวังในทุกๆวัน